สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาทุกคนมีเรื่องแจ้งให้ทราบก่อนว่าประมาณ สามสี่ วันต่อจากนี้นะ อาจจะไม่ได้รีวิวนะครับผมหรือถ้ารีวิวก็จะแบบเป็นแบบไม่ได้เห็นหน้าเห็นตานะครับผมมาวันนี้กิจกรรมสั้นๆง่ายๆเลยครับผมมาเอ่อกล่องสกินขั้นสูง 15 คูปองนะครับผมขออนุญาตด้วยลูกดึงไปจุ๊บแก้มหนึ่งทีนะครับสะสมดอกไม้จากครบปุ๊บรับสกินทันทีเลยคือเป็นสกิน ultimate นะ คือมันเป็นกล่องกล่องสุ่มแหละ แล้วก็ได้โทเค็นเพื่อไปแลกสกินนะครับผม ซึ่งผมมองว่ากิจกรรมแบบนี้คือโอเคมาก คืออย่างน้อยอ่ะมันไม่บานปลาย แล้วก็มีโอกาสดวงดีปุ๊บเราได้สกินบ้างแล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมถ้าใครยิ่งไม่มีห้าสกินแล้วเอาเนี่ย ก็น่าจะโอเคนะครับผม แล้วก็ฝากร้านเติมเกม Gor Or For นะครับผม คือละผมจะผ่าตัดยังไงแต่ร้านยังต้องคงอยู่นะครับผมเพื่อลูกเพื่อเมียของผมนะ ก็คือมีสองช่องทางในการเติมนะครับผมเติมทางเว็บไซต์ก็ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ คูปอง ROV หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยจะเข้าหลังจากที่คุณโอนเงิน ห้า นาทีนะครับผมแล้วก็กรุณาโอนไม่เกิน สิบ นาทีจากที่สั่งซื้อนะ ไม่งั้นมันจะแบบเป็นพฤติกรรมแปลกๆ ต้องมีการตรวจสอบนิดหน่อยนะครับผมอ่าแล้วก็เติมทางแชทนะครับผมใส่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ฝากใส่บันทึกช่วยจำว่าเติมเกม Gor Or For มาด้วยนะครับผมจะจะทำให้ร้านแบบเติมเร็วเวอร์นะ โอเค ไปดูกิจกรรมนะครับผมส่วน Valor Pass ก็เมื่อวานรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ตรงหน้าร้านไอเทม อุ๊ย วันนี้มันมีอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เปิดเพื่อ อ๋อ โอเค วันนี้กล่องมันหน้าตาเป็นหีบ ผมก็ตกใจ เหมือนเดิมเลย เอ่อ หกร้อยห้าสิบ คูปองนะสำหรับแพ็คลดราคานะครับผม แอบตกใจนิดหน่อย แล้วแต่ว่าพอกล่องสกินขั้นสูงเป็นกล่อง พอแพ็คปุ๊บเป็นหีบ ก็งง คือกล่องอ่ะมันหลายอันไง มันเลยต้องใส่หีบ ทำซะงงเลยนะ โอเค มันสกินถาวรเหมือนมันลดป่ะ แต่ก่อนมันสัก ศูนย์จุดสี่ อะไรอย่างงี้มา นี่มัน ศูนย์จุดสอง เลยเหรอ อาการหนักเหมือนกันนะครับผมสำหรับสกินถาวร วันนี้มีเพน มีรอเรียล มียอน มีซาต้า แล้วก็วันนี้ผมจะเอาตัวเฮเลนหนูรัตนะครับผม ดอกไม้ เจ็ดสิบห้า นะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้อง อันเนี้ยเดี๋ยวขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าของขวัญใช้ ห้าสิบห้า โทเค็น กลางๆ คือ rate ใกล้ๆของเดิมเลยนะ เออ แล้วทำไมแบบไม่ทำ rate fix มาเลยวะ ว่าแบบแต่ละครั้งเหมือนกัน เนี่ยมันมันปรับเปลี่ยนโยกนิดโยกหน่อยโยกกุ้งโยกยิงนะ ไปก่อน สามสิบ กล่องแรกก่อน ไม่ลำใหญ่ let's go ยี่ได้ยี่สิบห้าโทเค็น ไม่แย่ถือว่าไม่แย่แต่ว่าผมมองว่ามันใช้เยอะไปนิดนึงนะครับผม โอเคยี่สิบห้าไป ก็ก็ไม่ก็ไม่เกลือนะสิบในแปดได้แปดจากสิบนะโอเค ไปครับผมยี่สิบกล่อง สิบได้แปดกล่องละ ศูนย์จุดแปด โดยประมาณ เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ไป น่าจะยังไม่พอ Let's go สกินแตกเลยแล้วโทเค็นเอาไปทำอะไร อ่ะหนึ่งต่อหนึ่ง ตอนนี้ผมมีห้าสิบเอ็ด เนี่ยทุกคนมันบางทีมันห้าร้อยมันไม่จบเว้ยคือแพ็คแพ็คที่พวกนี้มันจะคอน confirm ว่าแบบได้หนึ่งสกินนะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยแปดสิบหกบาทจนหรือว่าหกร้อยสามสิบสามบาทถ้าเกลือนะโอเคแบบนี้ขออนุญาตเปิดทีละกล่อง แล้วผมต้องใช้สี่อันเลยดิทีละกล่องแม่งจะช้าไป นั่นไงว่าแล้วเวลาเปิดทีละกล่องอ่ะมันไม่ค่อยดีเว้ยทุกคนผมสังเกตมาหลายทีแล้วจริงๆนะทำไมอ่ะทำไมเขียนแบบนั้นอ่ะทำไมเขียนแบบโปรแกรมแบบนั้นนะ โอเคได้เลย เมื่อกี้ผมเปิดไปกี่กล่องวะ สามอ่ะ สามกล่องเมื่อกี้นะครับผมสรุปว่าผมเปิดไปทั้งหมดหกสิบสี่กล่องได้มาห้าสิบห้าโทเค็นนะหกสิบสี่กล่องก็ เจ็ดร้อยสิบคูปองโดยประมาณนะคือข้อดีของ ของกิจกรรมนี้ครับหนึ่งคือ คุณได้ ultimate แบบไม่บานปลายสองคือคุณสามารถเจาะจง ultimate ได้ด้วยดีจะดีกว่าพวก กิจกรรมอะไรอ่ะที่มันจะเป็นแบบแนวแนวสุ่ม ultimate อ่ะอันนั้นอ่ะมันแบบ เจาะจงไม่ได้นะฮะนี่คือโปปะโบบะโชเชะเลยนะครับผมมา
Suppress the demons within the city.
ขออนุญาตแลกนะครับผม let's go
The east wind carries tidings, and as the flowers greet the morning faithfully,
โอ้โหเป็นไง
we need to reminisce
ไป Fairy Tail เลยค่ะ
tenderly.
เฮเลนบอสซอมี่เบลนะครับผม นี่ โอเค ก็ skin ที่สุ่มทั้งหมดนะ ก็เดี๋ยวเวลาแบบว่าลูกเพจมาเล่นก็จะมี ไอ ดี หลักที่มีทุก skin กับ ไอ ดี นี้ส่วนใหญ่นะ แปดร้อยหกสิบสี่ skin คือมีเยอะมาก ตอนแรกอ่ะเคยตั้งขายไว้แต่ว่าช่างมันเล่นเองก็ได้นะครับผม แต่ตอนนี้คือ Quest Valor Pass ไม่กระดิก น่าจะไม่กระดิกอีกสักสามอ๋อผม ผมไม่แน่นะ นอนอยู่ผมอาจจะเล่นเล่นเกมได้ เอ้ย เอาละ ข้อดีนะ ตอนจังหวะแบบเจ็บท้องตึงๆ เราก็เล่นได้ อ่า ไม่แน่ ไม่แน่ โอเคครับผม อ่า ถ้าชอบยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ขอหายหายหน้าหายตาไป สามสี่ วันนะ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะครับ เออ เหมือนจะเป็นวันที่ห้านะ จะมีตัวเซฟิต Encore อะไรสักอย่างหนึ่งที่จะเข้ามาขายนะครับ อาจจะไม่ได้รีวิวแบบ day one แต่จะกลับมาเก็บตกให้แน่นอนครับผมวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายมัว